สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องหุ้ยเป็นยังอ่ะ
เป็ดตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะทำเมนูลาบเป็ดให้กินนะคะ ท่านผู้ชม เลือดแปลงเสร็จเป็นบ่ละฮะ
กะเบิ่งใน YouTube หรือไม่ก็โทรถามทางเล่าว
ไปเห็นอะไรเนาะ
เออ
คน
ในนี้ใส่อะไรบ้างจ๊ะ
<laughs> ใช่
ใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ ใส่ข่าใส่เกลือนะคะ แล้วก็ฝาหม้อปิดไว้นะคะ
ต้มสุกๆเราเฮ็ดคอนเทนต์เนาะลิลลี่โจมไปกำลังจะไปกินความที่มดเนาะลิลลี่ <laughs> คอนเทนต์พี่น้อง
คอนเทนต์บ่
คอนเทนต์แบบนี้ก็บ่ไหวเนาะมันแพง <laughs> แต่มีเงินก็อยากเฮ็ดอยู่ดอกเนาะก็เห็นคอนเทนต์เขาเจ้ากำลังถือถาดตำหุ่งใหญ่ๆสิไปกินย่างลมขุมลมพัวลงโอ้ย แต่มันก็เบิ่งดีเหมือนนี่ล่ะสนุกสนาน เอาเฮ็ดจังไดกินแน่แม่เลือดแปลงลาบต้ม จัดไปปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
280เพิ่นลดให้เฮ้ยประมาณ380เพิ่นลดให้เหลือ360
อ๋อโอ้เกือบ400พี่น้องเอ้ยจัดไป เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เลยเป็ดตัวนี้คืออีโตใหญ่เนาะตอนมันมีขนมีหยังเนาะ
เป็ดเทพ
เป็ดเทพเลยพี่น้องเด้อ
ซื้อ
โอ้แมงวันนี่เนาะคนละสั่งพี่น้อง
เอาแนวติดแมงวันมาติด ประมาณในคิงเลย แนวติดแมงวัน
วัน
ลงมาติดเลยสองแผ่น
แซ่บเสียนี่ขอโทษขออภัยแมงวันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมันขนาดเลย
ไหนเขาต้องแลกก่อนบ่ เสาะเอาหนังก่อนบ่
จะต้องซื้อมีดอันนั้นเด้อ อุ้ยมันพี่น้องเอ้ย ปานบ้านนั้นเนื้อเสือห้องไห้เนาะเลียวเบิ่งสิ เป็ดตัวนี้แม่โอ้ครับ ไม่อย่างนอกบ้าน หน้ากากบ่ <laughs> แต่ว่ามัน อยากเลือด เยอะแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยดูกันเอาพี่น้องบัด เรียบร้อยยัง หม้อทั้งหมดก็ต้มนะพี่น้องเด้อ ทั้งนั้นก็ต้ม
บ่แม่
<laughs> นี่เอาซ้ำนี่มาให้พี่น้องมึงเนาะ
ทราบมาแล้ว
เออ พี่น้องมึงนะ
นี่คือสิผ่าย่าง
โอ้ยมันตับ อย่างวันก็มีอยู่ อันนี้ก็ซีนเอาไว้ทา เฮ็ดเลือดแปลงเนาะ ผมต้มเหรอ เอาพี่น้องมาเนี่ย ใส่ตอนลงไป
ต้มให้ ต้มเป็ด
อาจจะบ่คือสูตรข้าเจ้าเด้อพี่น้องอันนี้สูตรน้องม่อน ของมันเป็นเลือดแปลงอะไรได้คือกันนะเนาะ
ต้มจะเป็นเลือดแปลงแต่ว่าข้าวต้ม
บ่คันแม่นว่าสูตรเลือดแปลงสูตรหยังเจ้านะ เอาพี่น้องมาถึงขั้นใดแล้วครับมัน
ขันซอยเครื่องนอกเครื่องในสิขัว
เอ้ยสิขัวแล้วพี่น้อง
สิเห็ดเลือดแปลง
ลายแตก สิเป็นกระสือแล้วพี่น้องไอ้ค่อยคิดว่าเป็นคือเนื้องัวแล้วเขาเริ่มลายแตก <laughs> สีคือเนื้องัว เอาพี่น้องบาดเหนียว
เราต้องขัวเนื้อซะก่อน ต้มไว้ซะเอามา เอาหน้าผักชีมาให้ข่อยหันมาทางข่อยสิ มันพืชมาเทลง
พี่น้องเอ้ย เป็นเรียบร้อย
เรียกร้องความสนใจ
ทาง
น้ำมันพืช
เบิ่งข่อยเบิ่งก่อนน้ำมันนะสะอาดอยู่บ่
น้ำมันตัวเขาเทมันนั่นแหละ
สะอาด
เอาขวดนั้นเอาขวดนั้นมา
แต่ตอนนี้ถึงขั้นไหนนะครับ
เอามานี่ข่อยสิเฮ็ดเองเจ้าบ่ต้องเบิ่งข่อยเบิ่งเอง
เบิ่งเอง
มีจะทำอะไรแบบอะไรคราวนี้
เขาก็สิเจียวหอม
เจียวหอมเลยพี่น้องนะ
เขาก็ต้องใส่เจียวหอมเขามันจังหอม
ไปเบิ่งในหม้อกันพี่น้องเอา
สูตรข่อยสิเจียวหอมเด้อพี่น้องเด้อมันจังหอมสูตรเลือดแปลง มันก็จะหอมชุยๆ
มันหอมไม่ดีเลยพี่น้องเลย หอมเลย มันหอมเขาซีนลงไปขั่วมันเนาะ นี่ผักของพี่น้องเลย เตรียมไว้
เราก็จะคั่วเนื้อเป็ด เครื่องในมัน อันนี้สิเห็ดลาบในเห็ดเลือดแปลงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มันหลาย ซอยหอมอันนี้ก็ ใส่อันนี้น้ำเด้อคอยบอกมันจังหอมก่อนว่า
ใส่หยัง
ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดด้วยใช่ไหม
ใช่
หอมไม่ดีต่อเนาะ
หัวจนมันสุก
ทำไมเห็ดหลายพันกิน
เอาสิเห็ดลาบน้ำเด้อค่ะ
โอ้ พันว่าจะกิน15 คนแล้วเนาะ
กินแล้วนะ
เอาเนาะ
ใส่ซีลงไปเลย ชูรสเนื้อมันพอดีเลยเนาะพี่น้อง
แต่ละสูตรอาจจะคือกันเด้อพี่น้องเด้อ สูตรไผสูตรมัน แต่สาวมันก็เฮ็ดครั้งแรก ก็เรียนรู้ด้วยจากถามพี่น้องล่ะพี่น้องเลย
รับรองอร่อย
ครับผมเบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย วันลิลลี่ข่อย จะไปมั่งรถอยู่ทางพุ่นเลยลิลลี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีๆยามแลง
กระเทือนเหลือเกิน
ซอยผักพี่น้องมา ก็เฮ็ดยุงสี่เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย คั่วให้มันสุก สุกแล้วไปแม่มัน
สุกแล้ว ผักก็มันเย็นก่อนพ่อ
โอเค ต้มต่อเลยใช่ไหม โอ้หม้อต้มเพิ่น สีงามเหลืองอลามเลยมันมันเนาะเป็ดเนาะ
ให้มันแซ่บ
เอาพี่น้องมาอันนี้คือ ขั้นตอนใดนี่ครับ
ขั้นตอนคั่วเนื้อเสร็จแล้วมันเย็นแล้ว
เอา พี่น้องสุดยอดว่ะนี่คือเลือดเด้อพี่น้องเด้อ
เอามา
เอาพี่น้อง
น้ำปลา ช้อน
มันสิบ่เข้มซะติละแม่
บ่เค็ม
เพราะมีน้ำปลา น้ำอันนี้แล้ว
แมงวันเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย สูตรแซลมอนเด้อพี่น้อง อันนี้ยัก10ซ้อน เฮ็ดไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกุ๊กกุ๊กเกียๆสู่ลูกสู่หลานกินอยู่พอวันนี้ล่ะ เอาพี่น้องอันนี้ลาบแบบ ธรรมดา ลาบเป็ดธรรมดาอันนี้นะ ใส่ข้าวคั่วหอม พริกป่น มะนาว ย่างไว้สดก็จะไปบีบใส่น้ำในสูตรมัน แซ่บบ่พี่น้อง ฝีมือแม่ครัวมน มือยังคือดำเด้อ
ทานเป็นยังดอก เจ้าก็กินรสเจ้าก็กินคือมือข่อย จนเฒ่าพุ่นดอก แต่เป็นบ่าวจนเฒ่า พุ่นน่ะ คักเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยสุดเลย สุดยอดอีหลี
ชิมอีกก่อนเด้อ แซ่บ
เป็นไดเนี่ย
ชิมไปก่อนชิมไปก่อน
สไตล์เจ้าเฮ็ดได้ก่อน
ชิมไปก่อนชิมไปก่อน
ได้ นี่ครับพี่น้อง
มาบัดนี้มากินข้าว
มา ลินลี่ไปธุระอยู่ เดี๋ยวมาพี่น้อง มาบัด
แซ่บขนาด
โอ้ยแซ่บแล้ว บวงกับคนอะไรเนาะ สุดยอดพี่น้องมา เฮ้ย จิ้มเลือดแดงของมันกันนะ ข้างในกล้ามมาแล้วพี่น้องได้กับพ่อกิน
<laughs> มือใหม่หัดทำ
ไม่หัดทำ
กลับไหม
แค่เพื่อนนะ เที่ยวคืนเด้อพี่น้องอันเนี้ย
คลิปคอยล่างรถมือเศร้านี่พี่น้องค่ะ น้องมะนาวไปใส่เสือ YouTube เหรอเอาของออกคอยออก เขามองว่าอนาจารเด็กน้อยว่าสัน
เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าไปใช้เนาะ YouTube เราบอกไปเนาะ
และฉันไม่ได้ลบคอมเมนต์นะอย่ามาใส่ร้าย คุณจักบอกเป็นน้ำมันคือหาย เพราะคนที่มาเม้นด่ามาว่าให้ฉันสร้าง Gmail มาเพิ่งจะได้5 วิ 10 นาที เขาจะบอกไว้ให้
อย่าลืมไปเบิ่งในเฟซนำเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฟซกับลงเฟซให้เบิ่งนำเด้อพี่น้อง เฟซกับใส่ซื่อกันสาวลาวบ่อีสานเนี่ย ติดตามในเฟซนำเด้อพี่น้องเด้อ
มา
เอานั่งกลางเลย
เปรี้ยวเลย
มาพี่น้อง ให้ตีได้บ่ ต้องเอาความจริงเนาะ มันเข้มพี่น้อง
กินไปได้บ่
กินได้แล้ว
ได้ก็ต้องกินมันจ้ะ ไปขั่ว
มือไม่หาเด็ดพี่น้องเลย
เฮ็ดบ่เป็นดอก มันก็ยังบ่กล้าม
น้ำปลาหาส่วนเลยพี่น้อง หาส่วนอะไรเนี่ย ส่วนทางมันพลัมนี่ครับ ตอนบีบน้ำอะไรกับพ่อกินอยู่ นี่ต้มวิญญาณเป็ดไปเนาะ <laughs> ต้องมาดูมัน
อะไร
ตอนนึงว่าร้านมันมีซอส
ไม่ช็อต
ระวังจะสุดน้ำมันร้อนผัก
แล้วตัวกินจะจีนมันแซ่บ
ก็ต้องกินน้ำมัน เอาหมกพริกมากัด
แม่นเนาะ มันกระเทียมเลย แต่มันก็แซ่บเลยพี่น้อง
มันแต่พริกแดงอะนะ
พริกแดงได้พริกเขียวเขาก็ซื้ออยู่
มา
เจ้าบ่มีหันเจ้าบ่เบิ่ง หรือใครอยากหันอย่างไงทุ่งพักค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่พริกได้
ไปเอาพริกมากิน
มันอาจจะแซ่บ แล้วก็แซ่บพี่น้องคนนี้ครั้งแรก
ผัก หมักพริกซื้อมาตะตาพรเพชรวังหนึ่งค่ะนะ อยู่ไส
เอาละ
เห็ดแต่เว้นจนค่ำจนมืด
เอาเลยพี่น้อง ของแม่ผมมันมาเกียร์ธรรมดามาบ่เป็นเกียร์ขึ้นต้นเงี้ยเนาะ มันหยาบแล้วครับ
เห็นบ่ละเออนั่นแหละ
เลย
ข้างในให้เอาไว้ฮะ
ถ้าเจ้ากินเก่ง
เอาเนี่ย กินมัน ก็เห็นมีสีสันเนาะ นี่
สมพอดีแซ่บต้มเป็ดนี่ก็ได้
กระเลียงพี่น้องเลย ที่นี่ว่า หัวขาดเด้เนาะ
เป็ดก็เปื่อยไวๆ
เป็ดตัวนี้แซ่บไม่ดี
มันหยาบ
แม่น เดี๋ยวพี่น้องไปนะ
ตัวหัวตัวยังมันเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเดิมอื่นเพิ่นสิย่าง
มากินไปกินมามันจะลืมเข้มเด้เนี่ย แซ่บไม่ได้เด้ จะไปหาส่วนน้ำบ่ ลูกกันมาแล้ว
นั่งเห็นผู้เดียว
จะปรุงเจียมไหม จะปรุงเจียมใต้ อันนี้นะ ร้านมันกินถ้วยนี้ครับหน้าขาวเลย ไม่เป็นใส่มือจับว่ากินคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวสิว่า เอา กินน้ำกันคือใส่มือจับบ่เป็นสบาย พยายามว่าให้มันเที่ยงกันพี่น้องเลย ใส่ลูกโดดไปนำขวนบ่ออก รสมีแห้งเนาะต้มมันเนาะ มาเด้อพี่น้อง เอา แล้วล่นนี่ก็ได้
กินข้าวบ่ลูก มันกินข้าวมะ โอ้โห
ไม่หัง
ผมแม่
ค่ะแล้วเพิ่น
เออ
มีความสุขขนาด
สวย
สวยจัง
สวยค่ะ
มันสวยมองได้แล้วขี้ดินเต็มหัวแบบนั้น เบิดเลย พอกินใส่พริกแล้วมันเข้ากันบ่ เขาลงนี่กะปิน้ำ
มันเฮ็ดให้เฮากินแล้ว
มันไม่ได้ข้าวได้เลือดนะ
บ่ไปข้าวเลยแม่
เพราะว่ามีหัวสิงไคเด้ ด้วยหอม
อันนั้นปลาบ้านสามส่วนนี่นั่นคืออะไร รอบหน้านะแม่เนาะ
ปลาหอนก็เจ้าบาเลย น้ำสด
ฮ้อย
แซลมอนโดนลวกจะนั่นแหละ
เบิ่ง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 เอาขดินใส่หัว
เนาะ อย่ามันอย่าอาบน้ำออก
ไม่ต้องไปสนใจมัน มันเรียกร้องความสนใจ
โอเคแล้วเป็นเนาะแม่เนาะ ไปก่อนไหม คลิปหน้าพี่น้อง
โอ้ยสะใจคลิปเนี่ยจะกินของแซ่บแท้
ทำสั่งแล้วพี่น้อง
ลาบเป็ด เก็บไปข่อยเด้อมากินนี่กินบ่เบิดนางคิงเลย
เดี๋ยวหลังไม่กันพี่น้อง
ข่อยหาเก็บยากเท่าไหร่
หมดแล้ว
หาซื้อตลาด
ทั้งแม่
ทำไมแล้วมาทำแถวนี้ด้วย โอเคค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ